ทำความรู้จักเหล่า gacha ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
สตางค์ค่ะ
ชื่อเล่นล่ะ
ตางค่ะ
ทำแนว gacha แบบไหนงั้นเหรอ
ไม่รู้สิคะทำไปเรื่อยค่ะ
วันเกิดล่ะ
เจ็ดมกราค่ะ
อายุล่ะ
ไม่บอกหรอกค่ะ
เพศของคุณล่ะ
ผู้หญิงสิคะ
สูงเท่าไหร่หรอ
ตามนี้เลยค่ะ
มาจากไหนหรอ
พัทลุงค่ะ
จุดเด่นของมาร์ท
ดวงตาค่ะ
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อย
เอาล่ะทุกท่านมาเต้นรำกันเถอะ
ไลค์ gacha ไหม
ไม่เคยค่ะ
ตอนทักทายพูดอะไร
ไฮไฮ
ตอนจากลาล่ะ
ไปแล้วนะ
อิโมจิประจำตัว
ไม่มีค่ะ
แท็กไลค์คือ
ไม่เคยค่ะ
แท็ก fan art คือ
ไม่ทราบค่ะ
ชื่อเรียกแทน
คุณป้าหน้าแบน
สิ่งที่ชอบล่ะ
อะไรก็ได้ที่ถูกใจ
งานอดิเรก
วาดรูปค่ะ
ความสามารถล่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยสิคะ
I love you
ชอบกินอะไร
อะไรก็ได้ที่เป็นผักขม
เครื่องดื่มล่ะ
ชาเขียว
มังงะโปรด
ไม่มีค่ะ
อนิเมะที่ชอบ
สุดท้ายนี้ขอเพียงอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
เกมในดวงใจ
Roblox ค่ะ
เพลงแนวโปรด
แนวมันๆค่ะ
สิ่งที่กลัวล่ะ
หมาและแมลงค่ะ
ไอดอลของคุณ
โซมิอเมอิส
ความฝันสูงสุด
ตามหนึ่งพันและตบคนนี้
จะจบแล้วมีอะไรอยากจะบอกหน่อยไหม
งั้นขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามสตาร์เกมมาถึงตอนนี้ หวังว่าเราจะมุ่งสู่ หนึ่งพัน sub ไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ไปแล้วนะ